วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีฝากตัวเป็นศิษย์โครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองขอนแก่นจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมแก่นธรรมธรรมสภา วัดพระธรรมกายเซียเติลประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมีผ่านระบบออนไลน์ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บุญนิวประจำวันพุธที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ผ่านทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook บุญนิวทีวี และทาง YouTube Channel บุญนิวค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กร กิจกรรมงานบุญจากศูนย์ต่างๆ รวมไปถึงข่าวในแวดวงพระพุทธศาสนา มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี จัดพิธีฝากตัวเป็นศิษย์โครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย ธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ประกอบพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ ซึ่งกิจกรรมเริ่มด้วยผู้แทนธรรมทายาทจำนวนสองท่าน ได้น้อมนำพานธูปเทียนแพถวายสักการะ จากนั้นธรรมทายาททุกท่านได้กล่าวคำขอฝากตัวเป็นศิษย์ต่อหน้าท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทแก่ธรรมทายาทโดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ประมาทในตัวเอง หรือประมาทในความไม่มีโรค
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่ธรรมทายาทได้มารวมกัน
คิดต่อไปอีก
ประกอบพิธีสำคัญ
เราก็ไม่ได้เจ็บป่วยไม่มีโรคประจำตัว
พิธีฝากตัวเป็นศิษย์
เราก็ยังแข็งแรงอยู่เนี่ย
ซึ่งเป็นธรรมเนียมประเพณีของชาวพุทธตั้งแต่อดีต
เราก็ประมาทไม่สร้างความดี
ระหว่างลูกศิษย์กับพระอาจารย์ โดยมีพระอาจารย์คอยแนะนำให้ศิษย์ทำความดี
นี่ ประมาทในความไม่มีโรค
เป็นต้นแบบที่ดี
และประมาทในกาลเวลาก็มีนะ
ให้ศิษย์ได้ความรู้ที่ดี
บางคนก็
ที่สำคัญ
เข้าข้างตัวเอง
ป้องกันไม่ให้ศิษย์ทำความชั่ว
สารพัดจะอ้าง
ให้ทุกท่านดีใจภูมิใจ
ยังเช้าอยู่เลย ดึกแล้ว
ที่ได้ตัดสินใจมาบวช เพราะเส้นทางที่เราจะเดินต่อไปนี้เป็นเส้นทางที่ดีที่สุด
ตอนนี้ก็เป็นเวลา อาหารหิวแล้ว อิ่มแล้ว
จึงถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด
อะไรเนี่ย แล้วก็ไม่สร้างความดี
สำหรับพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนาค่ะ
การที่เราได้แสดงตัวเป็นศิษย์นั้นนะ โดยในทางพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นประเพณีนะเป็นพิธีการหรือพิธีกรรมที่สำคัญ อย่างหนึ่งของพระพุทธศาสนา เพราะผู้ที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยนะ โดยการมอบตัวเป็นศิษย์นั้นผู้นั้นต้องมีความศรัทธาเป็นเบื้องหน้า มีความเคารพเป็นพื้นฐาน พอเมื่อมอบตนเป็นศิษย์นั้นแสดงว่า เราจะได้เป็นอันเตวาสิก ของพระอาจารย์ที่เราบอกว่าขอท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้านะอาจารโยเมพันเตโหหินะหรืออุปชาโยเมโหหิเนี่ย นะขอท่านจงเป็นอุปชาของข้าพเจ้านั้นก็เป็นการมอบตนนะให้ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอน ส่วนใหญ่การมอบตนเป็นศิษย์นั้นนะในทางโลกทั่วไปเราก็จะได้เห็นว่าเออมีการมอบตนเป็นศิษย์เพื่อศึกษาศิลปวิทยาต่างๆซึ่งคล้ายๆกับทางพุทธศาสนาที่มอบตนเป็นศิษย์เพื่อจะเข้าถึงพระรัตนตรัย เพราะว่าความรู้ในพุทธศาสนานั้นทำให้หมดกิเลสอาสวะได้นะแต่ว่าความรู้วิทยาการ ศิลปวิทยาทางโลกนั้นเป็นเพียงแค่ทำมาหาเลี้ยงชีพ เพราะฉะนั้นการมอบตัวเป็นศิษย์จึงเป็นพิธีกรรมที่สำคัญนะก่อนที่จะได้บวช สมัยก่อนการบวชนั้นท่านชื่อว่าติสรณคมนูปสัมปทาก็คือการบวชด้วยการถึงไตรสรณาคม แต่ตอนหลังมาก็มันเป็นการบวชแบบ ยติจตุตกรรมนะก็คือการบวชเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่การมอบตนเป็นศิษย์นั้นน่ะ จึงเป็นกิจกรรมหรือเป็นพิธีกรรมที่สำคัญนะที่เราทำด้วยความนอบน้อม ด้วยความตั้งมั่น ที่จะนับถือพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งการนอบน้อมนี่ท่านบอกว่าหนึ่งการนอบน้อมส่วนใหญ่บางคนนอบน้อมเพราะว่าความกลัว อันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการส่วนหนึ่งของ การเข้าถึงรัตนตรัยหรือสรณาคม การนอบน้อมเคารพนอบน้อมเพราะว่าเป็นญาตินะก็ไม่ใช่นะ การเคารพนอบน้อมเพราะว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็ยังไม่ใช่นะเพราะว่ายังเป็นวิทยาการทั่วโลกทางโลกทั่วไป แต่การนอบน้อมด้วยว่าผู้นั้นนะ เป็นปูชนียบุคคล นะ หรือว่าบุคคลนั้นนะเป็นผู้ควรบูชานะนอบน้อมด้วยความเคารพด้วยความเลื่อมใส อันนั้นจึงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ สรณาคมหรือไตรสรณาคม เพราะฉะนั้นนี่วันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ งดงามถูกต้องตามโบราณประเพณีถูกต้องตามพระพุทธศาสนา ซึ่งก็จะเป็นพิธีกรรมสำคัญต่อ นี้แล้วก็คือการ บวชนะเป็นพระภิกษุนะต่อไป
การที่เราได้มาฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านเนี่ย มันเป็นการที่ เราแสดงความเคารพต่อท่าน เพื่อที่ว่าหลังจากนี้ครับ เวลาเราได้รับการเรียนรู้ได้รับการสั่งสอนเนี่ย เราจะได้มีวิชาความรู้ที่มั่นใจ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน การที่เราได้มาบวช ได้มีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงเป็นครูคอยสอนเราเนี่ย การที่จะบวชเนี่ย เราต้องมีการฝึกฝนอบรมตัวเพื่อที่จะเป็นพระ เป็นพระที่ดีเป็นพระแท้เป็นยังไง เพราะฉะนั้นวิชาความรู้คำสั่งสอนต่างๆ จากพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราจะได้เอาไปใช้แน่นอนครับ โอวาทของเจ้าวาดนะครับ ก็ท่านก็ให้กำลังใจในการมาบวชเป็นพระ ก็ถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ พวกเรานี่โชคดีมากๆครับที่ได้มาบวชครั้งนี้
หมู่บ้านวราลักษณ์ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จัดพิธีตักบาตรพระสงฆ์ ยี่สิบเก้า รูป เนื่องในวันครบรอบ สิบ ปี หลวงพ่อพุทธวราลักษณ์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา หมู่บ้านวราลักษณ์ ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีตักบาตรพระสงฆ์ ยี่สิบเก้า รูป เนื่องในวันครบรอบ สิบ ปี หลวงพ่อพุทธวราลักษณ์ โดยมีคุณธเนศรื่นกลิ่นประธานสมาพันธ์หมู่บ้านจัดสรรอำเภอคลองหลวง กล่าวเปิดงาน และได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดณเชษฐพงศ์สิริวังโส เจ้าอาวาสวัดป่าห้าพระองค์ เป็นประธานสงฆ์ โดยสมาชิกที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านวราลักษณ์ ต่างพาบุคคลในครอบครัว และชักชวนเพื่อนบ้านมาร่วมตักบาตรอาหารแห้ง ตามวิถีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธด้วยความปลื้มปิติใจสำหรับการตักบาตรนั้นถือว่าเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยตรง เป็นประเพณีที่สร้างความรัก ความสามัคคี แก่สมาชิกภายในหมู่บ้าน โดยในวันนี้ทุกท่านต่างพร้อมเพรียงกันมาร่วมพิธีตักบาตร เนื่องในวันครบรอบ สิบ ปี หลวงพ่อพุทธวราลักษณ์ ซึ่งเป็นพระประธานประจำหมู่บ้านวราลักษณ์ เป็นศูนย์รวมใจของสมาชิกในหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองขอนแก่นจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรม แก่นธรรมธรรมสภา โดยก่อนจะเริ่มพิธีกรรมงานบุญทอดผ้าป่าได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เจ้าอาวาสวัดหนองกุงเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีสวดถอนทั้งสี่ทิศ ผืนแผ่นดินนี้ให้เป็นมงคล ซึ่งพิธีนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อขับไล่ความไม่ดีหรือความชั่วร้ายต่างๆที่เกิดขึ้น และให้เกิดความเป็นสิริมงคล จากนั้นได้ประกอบพิธีติดแผ่นทองเสาเข็มต้นแรก เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ได้ร่วมกันติดแผ่นทองเสาเข็มต้นแรกของอาคารปฏิบัติธรรม ซึ่งสามารถรองรับคนได้ประมาณ ห้าร้อย คน หลังจากนั้นท่านคณะเจ้าภาพนำโดยพันตำรวจเอกจาตุรงค์มหิทธิโชติได้เป็นผู้บังคับคันโยกในการตอกเสาเข็มต้นแรก พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดชยันโตเพื่อความเป็นสิริมงคลในการสร้างอาคารปฏิบัติธรรมหลังนี้ จากนั้นคณะเจ้าภาพได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งท่านประธานผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้ คือกัลยาณมิตรวราพรล่าหาร ส่วนพันตำรวจเอกจตุรงค์มหิทธิโชติได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่กัลยาณมิตรวราพรล่าหารจะได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่าสามัคคี พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าป่าแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนท่านเจ้าภาพประธานรองได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญการศึกษา พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายสื่อธรรมะ พิธีกล่าวถวายภัตตาหาร และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถา โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า การให้ที่อยู่อาศัยย่อมชื่อว่าให้ทุกสิ่ง ถือว่าเป็นบุญมากที่พวกเราทั้งหลายได้มาสร้างถาวรวัตถุไว้ ไม่ว่าจะเป็นศาลา อาคารต่างๆ เพื่อจะได้เอาไว้ใช้ในงานพระพุทธศาสนา และขอให้สาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านมาร่วมกันสร้างบารมีให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ธุดงคสถานชลบุรีจัดพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันพระที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหนึ่ง ธุดงคสถานชลบุรีได้จัดสวดมนต์ นั่งสมาธิ และจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชน ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ให้ชาวพุทธได้นำมาประพฤติปฏิบัติตาม เพื่อความดับทุกข์ พบสุขที่แท้จริง และการสวดมนต์ก็เพื่อให้ชาวพุทธทุกคน สามารถสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรได้ทุกคน พร้อมทั้งเข้าใจเนื้อหาของบทสวดมนต์นี้ด้วย จากนั้นพระอาจารย์ได้นำนั่งสมาธิ กลั่นใจให้ผ่องใส และอุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปสู่สัมปรายภพ เพราะทุกวันพระเป็นวันที่กระแสบุญจะแผ่ถึงผู้ล่วงลับได้โดยตรง ผู้ที่มีทุกข์ก็จะพ้นจากความทุกข์ ผู้ที่มีความสุขอยู่แล้วก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา สร้างความสว่างไสวไปทั่วบริเวณจัดงาน ซึ่งถือเป็นการเติมบุญให้ทุกท่าน ทับทวีเป็นสายบุญ เชื่อมโยงไว้ในพระพุทธศาสนา และมหาปูชนียาจารย์ นับเป็นภาพของการทำความดีที่สวยงาม และปลื้มปิติทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในวันพระที่ผ่านมาค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรม และเวียนประทักษิณเนื่องในวันพระที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหนึ่งที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดสวดมนต์นั่งสมาธิ และเวียนประทักษิณ โดยพระอาจารย์ได้นำพุทธศาสนิกชน สวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคล ยังความสงบสุขร่มเย็นให้เกิดขึ้น ซึ่งบทสวดนี้เป็นบทสวดสำคัญ เป็นบทสวดแรกในพระพุทธศาสนา ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะ มีดวงตาเห็นธรรม ได้บวชในพระพุทธศาสนา เป็นพระภิกษุรูปแรก ทำให้มีพระรัตนตรัยครบองค์สาม คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นกงล้อแห่งธรรม ขับเคลื่อนพระศาสนามาจนถึงปัจจุบันนี้ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม และแผ่เมตตา จากนั้นพระอาจารย์ได้แสดงธรรมอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันเวียนประทักษิณเพื่อตรึกระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ระลึกถึงผู้มีพระคุณ หมู่ญาติ บุคคลอันเป็นที่รัก รวมถึงครูบาอาจารย์ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว โดยตั้งจิตอุทิศส่วนกุศล ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอันไม่มีประมาณ และมหาปูชนียาจารย์ จะนำบุญนี้ให้ไปถึงแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับ เพื่อให้พ้นจากความทุกข์ และมีความสุขในสัมปรายภพ อีกทั้งยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอีกด้วย คุณผู้ชมคะ ในวันนี้เรามีสถิติ สิบ อันดับแรกในประเทศ และในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรค่ะ มาติดตามกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศ อันดับหนึ่ง จังหวัดสระบุรี อันดับสอง จังหวัดศรีสะเกษ อันดับสาม จังหวัดมหาสารคาม อันดับสี่ จังหวัดสกลนคร อันดับห้า จังหวัดเลย อันดับหก จังหวัดอ่างทอง อันดับเจ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับแปด จังหวัดสิงห์บุรี อันดับเก้า จังหวัดสุพรรณบุรี และอันดับสิบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับ หนึ่ง แก้วภูธร แปด อันดับ สอง นครหลวง สิบ อันดับ สาม นครหลวง สิบสี่ อันดับ สี่ นครหลวง หนึ่ง อันดับ ห้า นครหลวง เจ็ด อันดับ หก นครหลวง ห้า อันดับ เจ็ด นครหลวง หก อันดับ แปด นครหลวง เก้า อันดับ เก้า นครหลวง สิบเจ็ด และอันดับ สิบ นครหลวง สิบสอง คุณผู้ชมคะ ในวันนี้ค่ะ คุณรณกรเอี่ยมกำชัยก็ได้รวบรวมข่าวสารกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกเช่นเคยค่ะ ไปติดตามรายละเอียดได้ในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศกับผมรณกร กำชัยนะครับในช่วง World News ครับโดยในวันนี้นะครับคุณผู้ชม World News จะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาที่ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์เติมบุญให้ชีวิตมีความสุขและพิธีนะครับถวายกองบุญปัญญาบารมีผ่านระบบออนไลน์ครับ ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรสวดมนต์บทรัตนสูตรและบทสวดสรรเสริญคุณพระมงคลเทพมุนีสวดจันทสโรพระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ พร้อมทั้งได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสุเทพกัลยาณมิตรนงนุชกอศักดิ์กัลยาณมิตรรัตนาสุขยิ้มน้อยกัลยาณมิตรนิธิพรแม็กฮาร์ตและครอบครัว จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมีประธานบุญพิธีคือครอบครัวลีพัฒนพันธ์และครอบครัวเกตแก้วกิจนิกร พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลได้เป็นผู้แทนสาธุชนในการถวายเครื่องไทยธรรมและกองบุญปัญญาบารมีแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้พระมหาประภาสประภาโส ได้กล่าวให้โอวาทในการสร้างบารมีและแจ้งข่าวสารงานบุญภาคบ่ายได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระมหาพิษณุวิสุทธิยาโนซึ่งได้แสดงพระธรรมเทศนาออนไลน์โดยให้คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลได้รับฟังและแนะนำไปปรับใช้ในการสร้างบารมีในชีวิตประจำวันสืบต่อไปครับ ทางด้านวัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่นนะครับได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหนึ่งที่ผ่านมาครับ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหนึ่งวัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีอุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนื่องในวันพระ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหนึ่งพร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ภาคบ่ายได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมทั้งได้ร่วมกันนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส และอุทิศบุญกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วในสัมปรายภพ เพราะทุกวันพระเป็นวันที่กระแสบุญจะแผ่ไปถึงผู้ล่วงลับได้โดยตรง ผู้ที่มีทุกข์ก็จะพ้นทุกข์ ผู้ที่มีความสุขอยู่แล้วก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ คุณผู้ชมครับไม่ว่าสถานการณ์ของโลกจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ แต่ขอให้หัวใจของเรานั้นมีกำลังใจที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมภายใน ก็จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตของชีวิตไปได้ทุกๆวิกฤตนะครับ รณกร คำชัยพร้อมด้วยทีมข่าวลาไปก่อนครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะกับทุกๆข่าวสารงานบุญที่เกิดขึ้นค่ะในช่วงนี้นะคะสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ก็ยังเน้นย้ำให้พระภิกษุสามเณรและสาธุชนที่มาร่วมกิจกรรมในทุกศูนย์ทั้งภายในและต่างประเทศสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในทุกช่วงกิจกรรมและให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะส่งข่าวสารงานบุญมาได้นะคะที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม และสามารถติดตามรับชม Boon News ผ่านทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube Channel Boon News ค่ะ ท้ายนี้เราลากันไปนะคะด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่าสติเตสังนิวารณังสติป้องกันสิ่งเลวร้ายได้ค่ะกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ